สวัสดีจ้า คลิปนี้แม่พรรณีพามาเบิง พามาห่อข้าวต้มซอยแม่รัศมีค่ะแม่รัศมีมีออเดอร์ เพื่อนไหนห่อหลายปันใดเนี่ยนะมี
ไว้ข่าวตั้งแปดกิโล
โอ้ข้าวตั้งแปดกิโลพี่น้อง บ่น้อยเด้อค่ะได้จักกิโลแล้วเนี่ย
อันนี้เออ ตามสี่กิโล
โอ้ยสี่กิโลก็ตั้งปานนี้เฮ็ดข้าวต้มมันนี่หมดเลยเตี๋ย
เออ
อืมข้าวต้มมัด แม่รัศมีห่องามค่ะ เพื่อนมัก เพื่อนมักข้าวต้มแซ่บแล้วก็ห่องามค่ะ เพื่อนจะเอาไปฝากพี่น้องใส่เกาะร้อยเอ็ดเพื่อใส่เกาะ
กลางร้อยเอ็ด
ฝากพี่น้องร้อยเอ็ดว่าซั่นค่ะ บ่ผิดหวังค่ะฝีมือแม่รัศมี ไม่ผิดหวังนะคะ ดูถั่วสิคะพี่น้องเบิ่งถั่วเด้อจ้าถั่วดิน เบิ่งดูค่ะ พูนน่ะ ใส่ถั่วดินบ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะเนี่ยต้มแล้วติเนี่ย
ต้มแล้ว
ต้มแล้วค่ะ อืมอืมแซ่บหวาน แม่พรรณีเป็นสายชิมค่ะ สายชิมค่ะ อร่อย แม่ ถึงหอกันยังเมื่อเช้าเนี่ย
ยังบ่รู้
ขอยำไปทุก
อ๋อ
ได้กินหรือไม่
แจงขี้เล็ก อยู่บ้านแจงขี้เล็ก
ได้เขียนคิดเลยกันเมื่อวาน
สวัสดีคุณแม่ค่ะ คุณยายค่ะ
ที่ใครดอกฝนมาตกหามนั้น
อืมมันกินลิ้นโอ้บ่เป็นอย่างกินตลอดแรงตลอดฝนขี้เล็กนะ บ่ขลำได้แม่ พวกลูกบ่ขลำ
ข้าแต่ขลำมาบ่ได้กิน
อืม
บ่ลังตกข้างก็ฝนหามแล้วมันขม
บ่เป็นหยัง เขาก็กินต้นเขาเคยกินนั่นละ
ซื้อเมื่อนี่มัน
บ่แม่นบ่ขมดอกซุมื้อน่ะแม่
เออซื้อเมื่อนี่มันก็พัฒนาตามยุคตามสมัยเลยยายเอ้ยบ่คือสมัยแต่ก่อนดอก
อืม
เฮ้ยอนมมาก็กินได้ที่
นาชีเอานมมาให้คุณยายเนี่ย นมมาให้คุณแม่เขาเนี่ย
มันสิอยู่
มันสิลิ้นใส่หำเข่าคนอีกด้วยน่ะ เข่าทั้งบุญเลียงหลายเลยเด้เนาะน่ามี ทั้งน้าเขาอ่ะ
ได้มาแค่กินที่นี่ซอยร้อนทั้งหรอ มันบอกให้ไปเบิ่ง
บ่ทายเอาดอกท่าสินตุ้มเอิง
ยายมีไปเบิ่งให้มันลูกเบิ่งบ่เป็น อีหยัง จะเบิ่งเบิ่งให้สันแม่สั้นเบิ่งบ่เป็น เบิ่งเอามานี่ดู
บอกกูละบักพร้าวอีต้นกว่าอันนี้บ่ทันได้มีเนื้อ
อัน ฝันแล้วนะเอามาเบิ่งกูจะได้รู้
เนี่ยกูบอกให้ไปเบิ่งอยู่ต้นให้มัน
อืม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 ญาติเว้ากันหลายถ่ายคลิป มีแต่ฉันกับคุณเปียง
อันนี้บ่ได้
มันบอกให้ไปเบิ่งอยู่ต้น
อย่าว่ากูกับมึงให้ว่าฉันกับคุณ <laughs> กูแล้วมึงจะได้ว่าเด้อเพิ่นยังสอนเด้อ
อัน อัน อันนี้ อันนี้อันสาวบ้านนอกได้เว้ากันค่ะ
<coughs> พ่อคุณล้ามเตี่ย
ใช่
พ่อคุณล้ามคำแหง
ภาษาพ่อคุณรามคำแหงค่ะ
<laughs> บักพร้าวหมูนั่นยังบ่สนะนะมี ให้เนี่ย มันเสียนั่นได้ซ้ำบ่มันสิขูดได้ซ้ำบ่มันกระเทาะออกเบิดแล้วเด้ล่ะกระเทาะอันกระโปะนั่นน่ะ มันกระเทาะกระโปะ ขูดน่ะมันหลุดออกน่ะ แต่ว่าก็สิเอา นะคะ แม่พรรณีก็อยากห่อซอยอยู่ค่ะแต่ว่าห่อบ่ห่อบ่งามห่อเป็นอยู่ค่ะแต่ว่าห่อบ่งามแบบนี้เนี่ย เนี่ยแม่รัศมีเนี่ยห่องามคักอีหลีค่ะพี่น้อง ก็ว่าให้ว่าเป็นจำว่าไม้บรรทัด เอาไม้บรรทัดนั่นไปรวดอ่ะ เทียบไปรวดอ่ะ ไม้บรรทัดเทียบแล้ว วัดได้ละเนี่ย เสมอกันปั๊บมา ฝีมือแต่ละฝีมือก็บ่คือกันเนาะค่ะ ใบตองก็ตัดอย่างงามพุ่นเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าหอนตะได้หอนตะหอเด้ เฮ็ดให้งามสมกับเป็นสร้าง สมกับเพิ่นสั่งค่ะเพิ่นสั่งไปฝากพี่น้อง ดีแล้วค่ะบ่ต้องได้เอาไปวางขาย เอาไปวางขายก็เสี่ยงกับการหมดบ่หมดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าโอกาสดีๆจังซี่มันก็บ่มีบ่อยค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นมาสั่งมาเหมาเสีย ก็บ่ค่อยมีบ่อยค่ะโดนๆนึงมีเทื่อนึง นอกจากเป็นเทศกาลงานบุญนะคะขายดีถ้าแบบนั้นนะคะ เทศกาลงานบุญถ้าเป็นธรรมดากะกะคนขาจรขาประจำกะซ้ำนั่นแหละค่ะ กะพอพอได้ซื่อๆค่ะ แต่ว่าก็บ่มากมายเนาะค่ะเนาะ เราก็เสี่ยงกับการขายหมดขายบ่หมดอีกเด้ค่ะพี่น้อง คันมีผู้มาสั่งสิก็เป็นแต่มีกำลังใจเด้ค่ะ ข้าวเหนียวแปดกิโลนี่บ่น้อยเด้พี่น้อง ข้าวเหนียวแปดกิโลนี่บ่น้อย ก็บ่รู้ว่าแม่รัศมีว่าเอาน้ำเพิ่นจังใดค่ะ บ่เอาแพงดอกค่ะพี่น้อง บ่เอาแพง อาบน้ำแล้วหนาวว่าสันว่างใดนี่ แซ่บบ่แม่กินข้าวมื้อเช้าเนี่ย
พอกินอยู่
พอกินอยู่ว่าติ อืม ไปเพิ่นรถ ซ้ำนี่ก็พอ
ตั้งแต่ยังว่ามันตายหมดเหลือแต่ต้นนั่นกลาง
มันเป็นนั่นนั่นเป็นเพี้ยด้วยเพี้ยจับใบจับยอดมัน
อันเป็นเพี้ยเพี้ย
จับห้อนน้อยผู้เดียว
ซ้ำเฮ็ดหลายปานใดมันซ้ำนี่มันนี่โป๊บ่
พอ
ตอนน้องว่าตอนนั้นมันนั่นมันมีหน่วยอยู่เด้บัดมันไปเบิ่งหน่วยมันเน่าเต็มอยู่
อืม เดี๋ยวไปตำตำกล้วยค่ะพี่น้องตำเพราะเป็นกระสาย บักเขียน่ะใส่เพราะเป็นกระสาย
ว่าเราที่ตำต่อยตำลายซ้ำใดซ้ำดอก
ตำหลายซ้ำใดเนาะจากแอบจากหยังเนื้อพวกนี้พ่อใดเพื่อนไปกินนี่ล่ะ
ใส่หลายมันจะเงินเนาะ
อืม ใส่หลายมันคืนบักเขือคืนเนาะ ใบตองใบตอง งามค่ะไปเอาใบตองไผ่เนาะมางามแท้เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
โอ้ยไปลากเอาของเมียเกี้ยวมา
โอ้ ตองอ่ะงามงาม
ตัดของว่ามันดึงเอาดึงเอาใบสร้อยใบนั่น
อืม จ้ะ
เอาพึ่งไว้ไว้ข้างแบบนี้มานั่งเซ็ตให้ร่อนนั่น
เออ
มาตัดมาเฮ็ดหยังใส่
เมิดมือแล้วมื้อเนี่ยเจ้าสิต้มอีก
เออแล้วก็แต่ต้อยมันไปเผาพวกนี้คืบ
ได้ไปอยู่แม่นบ่
ไปอยู่ไปไปตัวเลยโตนหลานเนาะไอ้โตน
อืมกับแม่นด้วยเนาะห้อยบ่ไปจังใดเว้ย
กันเดียวกันเนาะ
บ่ไปบ่ได้ดอกบ่ไปบ่คือ ค่ะพี่น้อง ทั่ว
ที่ วันนี้กระทงใช้ ก่อนว่าขายดีก็เอาห่อๆเป็นหมกไว้ซั่น
เดี๋ยว
เขาเห็นใส่ซั่น
อืม อืมเฮ็ดขนมอะไรเนี่ย
ขนมไส้ใส่เนาะขนมขนมเทียนเนาะ
โอ้โอ้
พวกใส่เค็มไหลหวานแล้วว่า ถ้าห่อใบตองมันขายพอดีเฮ็ดแบบนี้มันขายดีกว่ากันค่ะ
อืมอืมอืมอะไรขายดีก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ
เอาดัดแปลงไป
อืม
อาบน้ำก่อนนี่ได้เฮ็ดเรียกไฟหรอก โอ้ยเมียกู
ไปใส่เนาะเนาะผู้ห่อข้าวต้ม
เอ๊ะอันนี้ผมเจ้าไปทายเขาต้อยพวกเผาเจ้าพี่ผมหัวบ่ได้เห็นพวก
จ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เด้อค่ะที่ติดตามชม
นี่แม่เขา
ห่อข้าวต้ม สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีอีกเทื่อนึงค่ะ